เราไม่รู้ว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยแม่งจะอยู่ไปจนถึงตอนสุดท้ายตัวละครตัวไหนจะเป็นตัวดีตัวร้ายเนี่ยแม่เป็นคนดีแม่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดฮะเออแต่ผมก็รู้สึกว่าแม่งมันดีอะ สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวความรู้สึกหลังดูในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง Blood Red Sky ฟ้าสีเลือดนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ใช่หนังนอกกระแสอะไรนะแต่ผมเพิ่งไปดูจาก Netflix มานะฮะก็เลยอยากจะมารีวิวให้ฟังนะครับผมซึ่งเรื่องย่อคร่าวเนี่ยก็เกี่ยวแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับที่แม่เนี่ยเป็นโรคแวมไพร์และต้องการบินไปรักษาที่นิวยอร์กแต่ระหว่างทางเนี่ยดันเจอผู้ก่อการร้ายปล้นเครื่องบินแม่เนี่ยจึงต้องตัดสินใจยอมเป็นแวมไพร์เพื่อปกป้องลูกของตัวเองผมบอกเลยนะพอตอนดูจบเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งโคตรมันเลยนะขนาดผมไม่ได้ยินคนหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้สนุกหนังเรื่องนี้มัน จริงๆก็แอบคาดหวังมาอยู่แล้วนะแต่พอดูเออมันก็เกินที่เราหวังไปอีกนะมันไม่ใช่แค่เป็นหนังแวมไพร์ที่จะเป็นแวมไพร์สู้กับผู้ก่อการร้ายฆ่าฟันกันยิงกันแบบโมโหลานอะไรขนาดนั้นนะแต่มันจะเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องความดราม่าของครอบครัว ความเป็นแวมไพร์ที่ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่แล้วก็ต้องตัดสินใจว่าเอ้ยทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดีเอาจริงมันก็เหมือนกับแม่ลูกคู่นี้แม่งซวยอะลูกมันเนี่ยก็เสือกเป็นตัวซวยเป็นเด็กเหี้ยด้วยช่วงเวลาที่มันจะกลายเป็นซอมบี้หรือว่าอะไรเงี้ยอย่างเป็นหนังเรื่องอื่นเนี่ย แม่งพอโดนกัดปุ๊บก็จะเป็นปั๊บเลยแต่นี่แม่งแบบจะต้องมีความ โอ้ยกูจะเป็นหรือไม่เป็นจะเป็นหรือไม่เป็นจะเป็นหรือไม่เป็นคือมันใช้เวลานานประมาณนึงเลยอะรวมๆเนี่ยผมว่าหนังเรื่องนี้นี่สนุกเลยนะและหลังจากนี้ผมก็จะพูดถึงสิ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้ออกมาเป็นข้อๆนะครับก็อาจจะมีปนสปอยมาด้วยนะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูก่อนได้นะครับหรือว่าใครที่ดูแล้วเนี่ยก็มาฟังความรู้สึกกันนะฮะว่ามีตรงส่วนไหนที่ชอบบ้างเผื่อจะตรงกับคุณนะครับข้อหนึ่งครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเดาทางไม่ได้เลยนะฮะ อย่างช่วงที่มันเพิ่งเปิดเรื่องมาใหม่ๆเนี่ย มันก็จะ พาไปดูความสัมพันธ์ของคนบนเครื่องบินอย่างเช่นผู้ช่วยนักบินแอร์โฮสเตสสจ๊วตเราเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยพวกตัวละครพวกเนี้ยมันน่าจะเป็นสีสันในหนังนะเพราะมันเป็นเหมือนแบบซีนตลกตลกนิดๆหน่อยๆแต่กลายว่า ไอ้พวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นพวกผู้ก่อการร้ายหมดเลยนะเออไม่ว่าจะเป็นสจ๊วตที่แม่งแกล้งทำเป็นตุ้งติ้งเหมือนเป็นตุ๊ดแต่สุดท้ายไม่ใช่กลายเป็นตัวโหดด้วยแล้วผู้ช่วยนักบินเนี่ยที่เหมือนแบบเป็นคน popular บนเครื่องอ้าวแม่งก็เป็นผู้ก่อการร้ายเหมือนกันและยิ่งไอตัวหัวหน้าผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นตัวที่โหดที่สุดเลยนะเป็นหัวหน้าแต่ตายโคตรไวเลยอะแล้วมันก็จะมีผู้ก่อการร้ายคนหนึ่งที่มันจะคอยห้ามไอ้โรคจิตเนี่ยเพราะแบบเฮ้ยมึงอย่าไปฆ่าคนอื่นสิมึงทำเบาๆหน่อย มึงจำเป็นไหมที่จะต้องยิงคนอื่นอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้มันเป็นผู้ก่อการร้ายที่มันยังมีจิตสำนึกความเป็นมนุษย์ แล้วมันจะมีส่วนสำคัญในการที่จะมาเปลี่ยนเรื่องราวหรือว่าช่วยเหลือใครบนเครื่องบินหรือเปล่าอ้าวแต่สุดท้ายมึงก็ไม่ได้ช่วยอะไรคนอื่นเลยเออมันแค่ตัวละครที่มันมี นิสัยใจคอ เราไม่รู้ว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยแม่งจะอยู่ไปจนถึงตอนสุดท้าย ตัวละครตัวไหนจะเป็นตัวดีตัวร้ายเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันทำให้หนังดูสนุกนะ ซึ่งถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นที่เป็นทำนองคนดีกับคนร้ายสู้กันเนี่ย ไอ้พวกตัวร้ายเนี่ย เราจะดูรู้เลยว่าแม่งจะมาเป็นกลุ่มๆหน้าโหดๆแล้วก็อ๋ออันนี้แม่งตัวร้ายตัวเหี้ยตัวเลวเออแต่ หนังเรื่องนี้มันไม่ใช่ไงแล้วพอมันมีความหักมุมเล็กๆตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เราคาดหวังกันนะว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยมันก็จะมีอะไรหักมุมให้กับคนดูอีกบ้างหรือเปล่าเออแต่ไม่มี <laughs> แต่ตอนที่ผมดูหนังเนี่ยแล้วเจอไอ้หัวหน้าผู้ก่อการร้ายเนี่ย แล้วมันมีตัวละครอีกตัวนึงที่เป็นตัวร้ายเหมือนกันและแม่งเป็นคนแบบบ้าๆจิตๆเนี่ยแม่งทำให้ผมนึกถึงเรื่อง Prison Break มากเลยเออเหมือนไอ้โรคจิตคนนั้นแม่งเหมือนเป็นเป็นทีแบ็กอ่ะเออคนที่เคยดูเนี่ยแบบคิดเหมือนผมบ้างหรือเปล่าครับแล้วข้อสองนะครับบทพูดที่สื่อสารความเป็นคนในช่วงที่มันชุลมุนวุ่นวายมีผู้ก่อการร้ายเนี่ยครอบครองเครื่องบินได้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีผู้โดยสารหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไงวะเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยมันทุกคนแม่งพยายามจะหาสาเหตุแล้วก็แบบอยากจะดูเป็นคนเก่งขึ้นมามั้งไอ้ที่มันทำแบบนี้เนี่ย ไอ้พวกผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันจะปั่นหุ้นหรือเปล่าพอมันมีเรื่องแบบนี้นะหุ้นมันจะตกลงซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าอ๋อที่มันทำเรื่องแบบนี้เนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องการเมืองเพราะมันเกี่ยวเรื่องการเลือกตั้งแน่ๆอย่างในเหตุการณ์มาดริดปีสองพันสี่หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะพูดว่าไอ้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันไม่ใช่คนแขกซะหน่อยมันเป็นคนอังกฤษเป็นคนอเมริกามันจะเป็นผู้ก่อการร้ายเหรอซึ่งตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหแม่งโคตรเหยียดอะเออทั้งเหยียดทั้งแบบในสถานการณ์แบบนี้คือมึงจะมาโชว์เก่ง โชว์ฉลาดเพื่ออะไรแล้วไอ้คนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นคนที่ ไม่ได้มีบทบาทในหนังเลยเป็นคนที่เหมือนแบบนั่งเฉยๆ ignorant เป็นกลาง <laughs> ผมผมก็ชอบไอ้มวลนี้มากเลยนะและสุดท้ายคนที่รอดเนี่ยก็คือเป็นคนอาหรับที่มักจะโดนมองว่าเป็นผู้ก่อการร้ายโดนเหยียดโดนมองเป็นคนไม่ดีตลอดกับเด็กซึ่ง คำพูดของเด็กก็ไม่มีใครเชื่อขนาด เด็กเนี่ยมันก็บอกเอ้ยใน เครื่องบินนะมันมีแวมไพร์มันมีตัวประหลาดอยู่อย่าเข้าไปแม่งก็ไม่มีใครฟังเลยจับฉีดยากล่อมประสาทหลับ แม่งโดนจะฉีดสองรอบด้วยก็เลยคิดว่าเออแม่งก็ดูเป็นแบบเป็นการตบหน้าไอ้พวกคนที่ มีความเชื่อแบบฝังหัวแล้วก็ยังเลซิสอยู่อะไรเงี้ยนะครับผมอืมก็ถือว่าเจ๋งดีนะแต่ข้อนี้เนี่ยคือสปอยขั้นรุนแรงมากนะ <laughs> แล้วข้อสามนะครับคนเหี้ยต้องได้รับกรรมฮะ มันจะมีคุณลุงคนหนึ่งที่แม่งเป็นคนที่เหมือนรวยมากๆนั่งชั้น first class แต่สุดท้ายเนี่ยต้องมาคลุกอยู่กับคนชั้นประหยัดซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไอเด็กเนี่ยมันจะเอาปืนยิงไอตัวร้ายแต่ตัวร้ายเนี่ยมันปัดมือจน ไปโดนกระจกแตกทำให้เหมือนมีความกดอากาศมันเข้ามาข้างในแล้วไอ้สายที่เป็นออกซิเจนเนี่ยมันลงมาซึ่งไอ้ คนรวยเนี่ยแม่งก็ทำตัวจังไรไปแย่งสายอากาศจากคนอื่นจากป้าป้ายายๆเอ้ยให้ฉันให้ฉันใส่ให้ฉันใส่ซึ่งแล้วสักพักมันก็จะโดนไอ้รถเข็นอาหารในเครื่องบินเนี่ย ไหลลงมากระแทกจนแม่งต้องล้มลงไปกองเลยแล้วก็เป็นแผลตรง ตรงท้องใหญ่เลยนะครับผมเหมือนบอกเป็นนัยๆว่าเออสุดท้ายพวกเหี้ยแม่งต้องตายหมดซึ่งไอ้ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถือมีความสำคัญในตอนหลังเหมือนกันคือในเรื่องตอนนี้เนี่ยมันเหมือนจะเอาพวกแวมไพร์เนี่ยไว้ข้างล่างนี่แหละไว้ในส่วนที่มันไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่คนรวยเห็นแก่ตัวเนี่ยแม่งเลยไปเปิดประตูให้แวมไพร์เข้ามาแล้วก็บอกว่า เออช่วยกัดกูหน่อยกูยังไม่อยากตายซึ่งแม้แต่แวมไพร์เองก็ยังไม่อยากจะกัดยังไม่อยากจะเอาไอ้เลวนี่มาเป็นพวกด้วยอ่ะเออซึ่งแม่งก็ฮาดีเหมือนกันนะแม่งแบบจับหัวแล้วก็ปัดทิ้ง กูไม่อยากแดกเลือดไอ้คนรวยเห็นแก่ตัวอย่างมึงอะไรเงี้ยมันไม่ได้พูดนะแต่ความคิดมันคงจะคิดประมาณเนี้ยและข้อสี่ผมชอบที่เด็กมันฉลาดนะแต่ก็เป็นเด็กเหี้ยที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยพังพินาศหมดเลยโอเคผมก็ต้องบอกแหละว่า ไอเด็กผู้ชายเนี่ยมันเป็นเหยื่อจะไปโทษเหยื่อก็ไม่ถูกคนเหี้ยมันก็คือผู้ก่อการร้ายแต่ เอาจริงหนังเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะเพราะว่าชนวนทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนผู้ก่อการร้ายเนี่ยก็บอกว่าเอ้าพวกมึงนั่งไว้ที่เบาะข้างหน้าแล้วมือจับไว้ไออยู่นิ่งๆแล้วสักพักเนี่ยเหมือนทุกคนอ่ะมันก็จะ โดดลงไปจากเครื่องบินหมดแล้ว ซึ่งหนังก็ไม่ได้บอกนะไอ้ผู้ก่อการร้ายพวกนี้เนี่ยมันขึ้นมาบนเครื่องบินทำไมมาปั่นหุ้นหรือว่าจะมาเลือกการเลือกตั้งหรือว่าอะไรหนังมันไม่ได้กล่าวถึงตรงนั้นไอ้เด็กผู้ชายเนี่ยแม่ง ทำตัวฉลาดจัดบอกว่าเอ้ยแม่ถ้าเราไปหลบตรงนี้นะใต้เครื่องน่าจะปลอดภัยนะและไอ้ผู้ก่อการร้ายมันก็ต้องอยากให้ทุกคนนั่งอยู่กับที่อยู่แล้วและไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยแม่งเสือกวิ่งออกมาจากที่นั่งแล้วก็วิ่ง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 ไปข้างหลังคราวนี้แม่มันก็ต้องวิ่งตามอยู่แล้วไงกลายว่าแม่เนี่ยหรือนางเอกเนี่ยแม่งก็โดนผู้ก่อการร้ายยิงตายตรงนั้นเลยสุดท้ายก็เหมือนกับตื่นขึ้นมาได้เพราะว่ายังมีพลังความเป็นแวมไพร์อยู่และหลังจากนั้นเนี่ยแม่งก็ชิบหายกันหมดเลยซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าแม่งมันดีอ่ะอาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยผมเคยเจอเด็กฉลาดด้วยซึ่งเด็กเนี่ยมันก็จะพยายามจะ อวดรู้พอรู้อะไรมาก็อยากจะบอกแต่บางครั้งเด็กอ่ะมันก็ยังดูสถานการณ์ไม่ออกว่าควรจะทำยังไงผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ ก็พังดีนะและไอ้เด็กตัวนี้เนี่ยพอคนบอกว่าให้ทำให้อยู่เฉยๆให้อยู่นิ่งแม่งจะไม่นิ่งแม่งจะไปทุกที่แม่งจะแม่ฮะแม่เป็นคนดีแม่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดฮะแม่ฮะแม่ฮะแม่แม่ฮะทั้งเรื่องเออแต่ผมก็รู้สึกว่าแม่งมันดีและข้อห้าแวมไพร์ที่มีความเป็นมนุษย์สูงมากเอาจริงพอพูดถึงแวมไพร์เนี่ยผมกำนึกว่ามันจะต้องหน้าขาวๆเขี้ยวยาวๆมีปีกเป็นค้างคาวใส่ชุดสูทชุดหล่อๆนะ แต่พอมาในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า แม่งไม่มีความเป็นแวมไพร์เท่าไหร่มันดูเป็นตัวซอมบี้ซะมากกว่ามีความเป็นแวมไพร์อย่างเดียวก็คือโดนแสงอาทิตย์ไม่ได้เท่านั้นเองและแวมไพร์ตัวนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเลยนอกจากมีแรงเยอะแล้วก็หูดีขึ้นหูแม่งยาวเป็นเอวเลยแต่ตัวหนังเนี่ยมันก็เล่าเรื่องดราม่าของตัวแม่เยอะมากเลยนะเรื่องเนี่ยมันเกิดจากการที่ครอบครัวนางเอกเนี่ยรถเสียกลางทางแล้วก็จะไปเรียกหาคนช่วยแต่กลายว่า พอผัวออกไปตามคนเนี่ยก็ตามนานจังไม่ไม่เจอวะจนสุดท้าย นางเอกเนี่ยมันก็ต้องไปตามแล้วก็ไปเจอผัวมันโดนฆ่าแล้วก็ จับพลัดจับผลูต่อสู้กับ แวมไพร์แล้วตัวนางเอกเนี่ยมันก็โดนกัดคือมันจะมีเหมือนกับ อดีตเนี่ยคอย flashback เข้ามาเรื่อยๆจนทำให้เรารู้สึกว่าตัวแม่เนี่ยใจหนึ่งมันก็จะต้องแบบ ละทิ้งความเป็นมนุษย์ในตัวเองออกไปเพื่อจะช่วยลูกสุดป่วนของมัน แต่อีกใจนึงก็อยากจะกลับมาเป็นมนุษย์เพราะว่ามันก็แม่มันก็รักลูกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะแล้วช่วงที่มันย้อนกลับไปนึกถึงในอดีตที่พอมันเป็นแวมไพร์แล้วเนี่ยมันก็ไปทำงานตอนเช้าไม่ได้มันก็ต้องทำงานตอนคืนซึ่งคนแถวๆนั้นก็จะด่าว่า ลูกมึงร้องมาเป็นสองชั่วโมงแล้วเนี่ยมึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าซึ่งเป็นแวมไพร์มันก็ต้องเลี้ยงลูกลำบากแต่มึงก็ ยังเป็นแม่อยู่นะยังมีความเป็นแม่อยู่ซึ่งตรงนี้ผมก็ซึ้งๆเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งผมก็ชอบความที่มันเนี่ยมีวัคซีนเพื่อใช้ต่อต้านการเป็นแวมไพร์ซึ่งถ้าเป็นหนังทั่วไปเนี่ยถ้ามึงจะเป็นซอมบี้หรือมึงเป็นแวมไพร์เนี่ยคือมึงเป็นแล้วมึงก็เป็นทันทีเลยมึงแก้ไขอะไรไม่ได้แต่คราวนี้ไม่มีความแบบชะลอมีความลังซึ่งมันก็ทำให้แตกต่างกับหนังเรื่องอื่นๆนะภายนอกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ มันหัวโล้นตาเปลี่ยนสีฟันเป็นเขี้ยวมันก็ทำให้คนภายนอกที่มองอีนางเอกเนี่ยก็ต้องมองว่าเฮ้ยมึงจะเป็นมิตรหรือจะเป็นศัตรูวะแต่มันก็มีแค่ไอ้ลูกชายคนเดียวเนี่ยที่ยังแม่ฮะแม่เป็นคนดีฮะอยู่มันก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องการต่อสู้ของแม่ลูกคู่นี้เหมือนกันนะและหนังเรื่องนี้นะครับผมให้คะแนนไปที่ แปดจุดห้า คะแนนเลยครับก็ถือว่าเป็นหนังที่สนุกมัน แล้วก็มีดราม่าผสมสอดแทรกด้วยนะฮะแต่แค่ตอนช่วงกลางๆเรื่องเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันเยินเยอะเว่นเวอร์ไปหน่อยนะซึ่งไอ้ช่วงเนี้ยมันจะพูดถึงแปลนเครื่องบินบ่อยมากจนทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะอ้าวแล้วตกลงพวกมึงอยู่ตรงไหนกันแน่มึงอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบบางครั้งตรงนี้มันเยินเยอะไปหน่อยมึง รวบๆซะหน่อยก็ได้นะเพราะหนังเนี่ยมันสองชั่วโมงด้วยนะครับผมเออแต่เอาจริง มันก็เป็นสองชั่วโมงที่ไม่รู้สึกเบื่อเท่าไหร่นะแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยพอดูจบแล้วเนี่ยมันก็เคลียร์ทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าดูจบแล้วอารมณ์ค้างอะไรอย่างงี้นะพอจบก็จบกันไปนะครับผมแล้วเพื่อนๆที่ฟังรีวิวหนังหรือว่าเคยดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะและคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวมาสปอยให้ฟังเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมหรือว่าจะลองฟังเรื่องอื่นนะฮะคลิกลิงก์ที่หน้าจอได้เลยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
She wants to get away from the sun. Let's give her some.
Das Böse ist in dir.